ท่านผู้ชมครับสสแสนจะพามาชิลกันที่สวนกาแฟนะ
ครับ
<laughs> นะครับนี่บรรยากาศโอ้โหนี่เขาปลูกกาแฟกันนะ อืม สดชื่นมาก เห็นบอกเป็นกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
บริเวณที่เราอยู่ตรงเนี้ยคือเป็นพื้นที่ของเทือกเขาภูแลนคาส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็น
ครับ
เป็นเป็นส่วนหนึ่งของร้าน บีแอนด์
อ่า
พี Coffee ปลูกกาแฟเองแล้วก็รับซื้อกาแฟจากพี่น้องในพื้นที่ใช่
อ่า แสดงว่าพื้นที่บริเวณเขาเนี่ยสามารถปลูกกาแฟได้เหรอ
ใช่ครับใช่
ไม่น่าเชื่อผมก็เพิ่งรู้ว่าชัยภูมิเนี่ยปลูกกาแฟได้
ผมในฐานะที่เป็นสส
ครับ
ก็ได้ คุยกับทางกรมส่งเสริมการเกษตร
อ่า
นะครับแล้วก็เกษตรจังหวัด
ครับ
เพื่อที่จะ นำพันธุ์กาแฟที่มันเข้ากับบริบทในพื้นที่เนี่ยมามาแจกชาวบ้าน
อืม อ๋อ
ให้ชาวบ้านเนี่ยเขาเขาเริ่มมาปลูกเพราะว่าบางบางรายเนี่ยเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าปลูกแล้วไปขายใครเห็นว่าเดี๋ยวนี้เขาขายกันกิโลกรัมละ
อืม โอ
สี่ร้อยแปดสิบถึงห้าร้อยบาท
้ เนี่ยเสน่ห์อยู่ตรงนี้ไง
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรหันมาปลูกกาแฟมากขึ้นแล้วก็มีมูลค่าด้วยนะ
เป็น เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเกษตรมูลค่าสูงดีไม่ดีโซนเนี้ยมันจะเป็นโซนที่เป็นโซนเศรษฐกิจ
อ่า
ที่ดีของจังหวัดชัยภูมิในอนาคตมาก
ที่ดีเลยนะส่งเสริมการท่องเที่ยวไปด้วยใช่ไหมฮะ
ครับครับ
มีร้านค้าร้านขายมีคาเฟ่น่ารักน่ารักมาดูเรื่องของการปลูกกาแฟ
ครับครับ
อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็จะส่งเสริมเรื่องนี้เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น
ครับ ใช่ใช่ใช่